สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่อลาดิน สามสิบหก เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบในหัวข้อที่ สี่ กันแล้วนะครับ ในการออกข้อสอบ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเบื้องต้นสอบนักเรียนนายสิบตำรวจกันนะครับ หัวข้อที่ สี่ นะครับที่น้องจะต้องจำให้ได้ก็คือ ในเรื่องของทิศทางครับของการสื่อสารข้อมูล จะแบ่งได้ทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันก็คือ อันที่หนึ่งนะครับ การสื่อสารทางเดียวหรือเรียกว่า simplex transmission ข้อมูลสามารถส่งได้ทางเดียวนะครับ โดยแต่ละฝ่ายทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น การกระจายสัญญาณของสถานีโทรทัศน์หรือวิทยุ ความหมายนั่นก็คือ การกระจายของสถานีวิทยุก็คือนะครับ ผู้ส่งก็คือสถานีส่งนะครับ ส่งข้อมูลไปนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการส่งอย่างเดียวโอเคไหมครับ ในส่วนของผู้รับก็มีหน้าที่ในการรับอย่างเดียวนะครับ อันนี้เขาจะเรียกในลักษณะการส่งข้อมูลแบบนี้ว่าเป็นการส่งข้อมูลแบบทิศทางเดียวหรือ simplex transmission เรามาดูในแบบที่สองนะครับ แบบที่สองเป็นการสื่อสาร สอง ทางครึ่งอัตราหรือเขาเรียกว่า half duplex transmission ก็คือสามารถส่งข้อมูลได้ทั้งสองฝ่าย แต่จะผลัดกันส่งและผลัดกันรับ และจะส่งและรับพร้อมกันไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น วิทยุสื่อสารนะครับ พวก walkie talkie หรือวิทยุสื่อสารของตำรวจกับทหารที่ใช้นะครับ ก็หลักการก็คือตัวนี้นะครับ คนนี้เป็นคนส่งข้อมูลครับ ก็จะส่งข้อมูลมาโอเคไหมครับ คนรับก็จะรับ เสร็จแล้วถ้าคนรับจะส่งก็ต้องผลัดกันนะครับ คนนี้ก็ส่งไปอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมครับ อันนี้เขาเรียกเป็นแบบ half duplex transmission หรือภาษาไทยเรียกว่าการสื่อสารสองทางครึ่งอัตรา แล้วก็สุดท้ายนะครับ ทิศทางการส่งแบบที่สามนะครับ คือการสื่อสารแบบเต็มอัตราหรือเรียกว่า full duplex transmission สามารถส่งข้อมูลได้ทั้งสองทางโดยผู้รับและผู้ส่งสามารถรับข้อมูลได้ในเวลาเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นการสนทนาทางโทรศัพท์ คู่สายสนทนาจะคุยโต้ตอบกันได้นะครับ หรือการใช้วิดีโอคอลแอปพลิเคชันต่างๆ ลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นการสื่อสารโต้ตอบกันไปมาในเวลาเดียวกันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องจำก็คือทิศทางการสื่อสารข้อมูลมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบที่หนึ่งเรียกว่า simple transmission นะครับ simple transmission ก็คือส่งข้อมูลได้ทางเดียวนะครับ โดยคนที่ส่งก็ทำหน้าที่ในการส่ง คนที่รับก็ทำหน้าที่ในการรับนะครับ อันที่สองก็คือเป็นแบบ สอง ทางครึ่งอัตราหรือนะครับ half duplex transmission ก็คือสามารถส่งข้อมูล ได้ทั้งสองฝ่าย แต่ต้องผลัดสลับกันนะครับในการส่งและการรับไม่สามารถรับและส่งพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน ก็เช่นการสื่อสารของวิทยุสื่อสารของที่ทหารกับตำรวจนิยมใช้นะครับ เป็นประเภทแบบ walkie หรือ talkie radio ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็แบบที่สามนะครับก็คือ full duplex transmission หรือการสื่อสารแบบเต็มอัตรานั่นเองนะครับ ก็คือสามารถส่งข้อมูลแล้วก็รับข้อมูลได้ในเวลาเดียวกันนั่นเอง พอน้องเข้าใจหลักการของการส่งข้อมูลทั้ง สาม แบบนี้แล้ว น้องๆก็จะจะสามารถทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนอ่าเพื่อความเข้าใจเราก็มาฝึกทำแนวโจทย์ข้อสอบกันนะครับ เขาบอกว่าการกระจายเสียงวิทยุ เอ เอ็ม เป็นการส่งสัญญาณแบบใด ก็เป็นแบบทิศทางเดียวนะครับ ทิศทางเดียวก็คือ simplex เห็นไหมครับ ข้อนี้ก็ตอบว่า simplex ข้อใดต่อไปนี้เป็นการสื่อสารแบบ สอง ทิศทางสลับกันก็คือ half duplex transmission นะครับ ก็คือผู้รับกับผู้ส่งต้องสลับกันเห็นไหมครับ ก็จะเป็นวิทยุสื่อสารหรือพวก walkie talkie นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นการส่งข้อมูลแบบ สอง ทิศทางสลับกันนะครับสองทิศทางสลับกันก็จะเป็นพวกวิทยุสื่อสารใช่ไหมครับ ที่ทหารกับตำรวจชอบใช้นะครับ พวกวอนะครับที่เขาเรียกว่าวิทยุวอนะครับ ก็จะเป็นผลัดกันรับผลัดกันส่งนะครับอ่าเรามาฝึกทำต่อนะครับ เขาบอกว่าการติดต่อสื่อสารด้วยวิดีโอคอลเป็นการสื่อสารแบบใด ก็จะเป็นแบบ full duplex ใช่ไหมครับ ก็คือสามารถสนทนาโต้ตอบกันไปมาได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ก็คือรับส่งอ่าผิดจุดนะครับ ส่งรับนะครับ ส่งและรับข้อมูลนะครับ ส่งแล้วก็รับข้อมูลในเวลาเดียวกันถ้าน้องๆเข้าใจความหมายก็จะทำข้อสอบง่ายไหมครับ ข้อใดเป็นช่องทางการสื่อสารแบบ full duplex นะครับ โทรทัศน์เป็นแบบไหนครับ เป็นแบบ simplex โอเคไหมครับ ส่งทางเดียว วิทยุเป็นแบบ half ใช่ไหมครับ half simplex อ่า half duplex นะครับ ก็คือผลัดกันรับผลัดกันส่ง ส่วนโทรทัศน์ล่ะครับ โทรทัศน์ก็เป็นอ่าโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ก็จะกลายเป็น full ครับ full duplex ก็คืออ่ารับส่งและรับสนทนากันไปกันมาได้ในเวลาเดียวกันนะ ก็จะเป็นลักษณะของ full duplex ส่วนวิดีโอเนี่ยครับก็ไม่ใช่นะครับวิดีโอมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าถ้าเป็นวิดีโอคอลโอเคอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบ full duplex เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อที่ สาม เรามาฝึกทำตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปเลยนะครับ เขาบอกว่าการสื่อสารข้อมูลผ่านโปรแกรม Facebook Messenger จัดเป็นการส่งข้อมูลประเภทใดนะครับ ก็คือสามารถโต้ตอบกันได้ในเวลาเดียวกันนะครับ มันก็จะกลายเป็น full duplex transmission นั่นเอง ตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะครับ ในการทุจริตการสอบบุคคลภายนอกเพื่อแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจ ชั้นยศนายสิบตำรวจนะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยใช้การส่งสัญญาณคลื่นวิทยุไปยังผู้รับ เป็นการส่งสัญญาณตรงกับข้อใดนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะส่งไปนะครับทิศทางเดียวโอเคไหม ก็คือส่งไปให้ผู้ ที่กำลังทุจริตนะครับ ที่อยู่ในห้องสอบนะโดยนอกห้องนอกห้องสอบส่งไปให้ในห้องสอบนะครับ มันก็จะกลายเป็นทางเดียวนะครับ ก็กลายเป็น Simplex Transmission นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายนะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นตัวอย่างการสื่อสารทางเดียว Simplex Transmission การประชุมผ่านวิดีโอคอลเป็นไงครับ วิดีโอคอลมันก็จะกลายเป็น Full ใช่ไหมครับ Full Duplex โอเคไหมครับ การฟังบรรยายจากวิทยากรนะตัวนี้ก็เป็นแบบทางเดียวใช่ไหมครับ เรานั่งฟังอย่างเดียว ก็จะกลายเป็น Simplex Transmission นะครับ ก็น่าจะเป็นข้อสองนะครับ ส่งข้อความในกลุ่มแชทตัวนี้ก็เป็น Full ใช่ไหมครับ Full Duplex สนทนาผ่านโทรศัพท์ก็เป็น Full นะครับ Duplex อ่าเพราะฉะนั้นตอบข้อที่สองนะครับ ข้อนี้อ่าน้องๆก็จะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเราจำหลักการในเรื่องทิศทางการสื่อสารทั้งสามรูปแบบได้ ยังไงเราก็ทำข้อสอบในหัวข้อที่สี่ได้อย่างแน่นอนครับ